น้ำหอมสำหรับคนรวยใจสปอร์ตต้องกลิ่นนี้เลยครับหลุยส์เมโทเอโดยกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ผมเห็นรีวิวเยอะมากครับโดยคนหนึ่งที่รีวิวบ่อยก็คือคุณพี่เอ็มรีวิวคืนแพงนะฮะบอกเลยครับว่าเขารีวิวจนผมอยากใช้เลยครับ โดยกลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ให้ความส้มๆสะอาดๆขึ้นมาก่อนนะครับและมีความเผ็ดๆของพริกไทยดำและกระวานครับให้ความเผ็ดๆกระจายตัวดีนะครับแล้วปิดด้วยกลิ่นของ vetiver ครับให้ความเท่ๆนะครับเป็นกลิ่นแบบคนรวยที่มีความสะอาดใช้ง่ายสปอร์ตสปอร์ตนะครับแต่ว่ามีความนุ่มลึกแล้วก็มีความสุขุมมากๆนะครับใครที่แบบอยากได้ความสุขุม นี่ฮะเป็นกลิ่นที่แบบมีความสุขุมนุ่มลึกนะฮะแต่เป็นคนรวยที่ยาวอยู่มากๆนะฮะที่สำคัญกระจายตัวดีมากนะครับใครที่ได้น้ำหอมที่ใช้ได้ทุกวันมีความสปอร์ตแล้วก็ได้ความไม่แบบลายด้วยเนี่ยต้องกลิ่นนี้เลยนะครับที่สำคัญกระจายดีมากๆนะครับซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยในช็อปประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เลยนะครับใครอยากได้นะครับก็สามารถกดให้ใกล้หน้าโปรไฟล์ครับแล้วก็เลือกกลิ่นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก Louis Mento เองได้เลยนะครับก็ทางร้านเนี่ยเป็นน้ำหอมแท้นำเข้าจีบครับมีสาขาทั่วโลกกว่า หนึ่งพันสองร้อย สาขาและมีเลือกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กลิ่นในน้ำหอมสไตล์ไหนใช้รายการใดคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวผมแนะนำให้ครับเรื่องของไว้ใจผม Ahmad Musk ค่านี้มาความหอมสวัสดีครับ